เอยโย่เซิร์ฟอยู่ผม BBQ GAMER อีกเช่นเคยนะครับ และปืนที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนั่นก็คือ M สองสี่เก้า Light Machine Gun กระบอกนี้เลยนะครับ หรือว่าปืน LMG นั่นเองนะ กระบอกนี้ก็ถือว่าเป็นปืนกลหนักที่มีอัตราการยิงค่อนข้างที่จะเร็วอยู่พอสมควรเลยนะครับ เร็วกว่าปืน เอ อาร์ หรือว่า Assault เนี่ยหลายกระบอกเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ยิงรัวกระสุนหมดไวมากครับ ทั้งๆที่แม็กหนึ่งเนี่ยผมแต่งมาทั้งหมด หกสิบ นัดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งขาตั้งนะครับ เรามาดูการยิงบ้างดีกว่ามันจะสั่นประมาณไหนประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่พอสมควรเลยนะฮะ ลองนอนดูครับ เนี่ย แต่ถ้าตั้งขาตั้งไปครับ ก็ประมาณนี้ครับ แม่นกว่านิ่งกว่า อ่าประมาณนี้ครับก็ต่างกันไม่เยอะนะครับผมปืนกระบอกนี้เนี่ยเบื้องต้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แต่งอะไรมาเลยนะครับแรงดีดมันจะเยอะมากๆเลยนะครับดูจากค่า control ตรงนี้ได้เลยนะเวลาเรายิงเนี่ยมันจะดีดขึ้นบนแล้วก็ส่วนบริเวณหน้าอกขึ้นไปนะครับมันจะเอียงออกทางขวามือนะแต่เมื่อใส่ loadout ของผมที่ผมแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูค่า control กันใหม่ครับนี่เป็นยังไงบ้างทุกคนกระสุนเนี่ยมันจะเกาะกลุ่มอยู่ตรงกลางๆเป้านะอาจจะมีเฉไปทางขวาบ้างแต่ก็ไม่มากนะครับเราก็ยังสามารถ control หรือว่าควบคุมได้อยู่ดี ซึ่งการแต่งในเซตนี้นะครับผมจะเน้นค่า control เป็นหลักเลย อันถัดมาก็จะเป็น stability อันนี้นะครับนี่จะเห็นได้ว่ามันจะมีหลอดเขียวๆเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนะก็จะเป็นการควบคุมปืนลดแรงดีดปืน แล้วก็การสั่นเวลาเราเล็งเป้าเนี่ยมันจะน้อยลงกว่าเดิมนั่นเองนะครับมาครับเรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งกันดีกว่านะฮะสต็อกนะครับผมก็เลือกเป็น ยู อาร์ Spec โอ พี เอส Tactical Stock อันนี้นะครับผมนี่ซึ่งจะบวก Control แล้วก็ Stability นั่นเองนะ ถัดมา Mag ครับก็เลือกเป็น เอ อาร์ หกสิบ Round Extended Mag นะครับจะมีกระสุนทั้งหมด หกสิบ นัดด้วยกันค่าอื่นเราไม่ต้องไปสนใจ ต่อมา Mag Mount อันนี้นะครับก็เลือกสีที่เราถูกใจที่เราชอบมาเลยละกันนะครับ For Grip อันนี้นะครับผมก็เลือกเป็น Resonance Ergonomic Grip อันนี้นะครับผมจะลดแรงดีดแนวตั้งทั้งหมดเลยนะครับถัดมา Rail Bipod อันนี้ครับก็จะเป็นขาตั้งปืนนะถ้าเกิดว่าเราหมอบอยู่หรือว่ามันมีสิ่งกีดขวางหรือว่ากล่องลังอะไรข้างหน้าเราเนี่ยเราสามารถเอาปืนเนี่ยตั้งไว้ได้ครับจะเพิ่มความนิ่งให้กับการยิงของเรานั่นเองนะแต่โอกาสใช้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งปืนไปแล้วเนี่ยเราก็จะตกเป็นเป้านิ่งให้กับศัตรูนั่นเองนะครับถัดมา handguard ครับก็จัดอันนี้เลยครับ control บวก handling ครับผมนี่ M สองสี่เก้า Rail Handguard ต่อมา muzzle ก็จัดเป็น Sandstorm Vertical Compensator นี้นะครับก็ลดแรงดีดแนวตั้งเหมือนกันนะครับ Vertical Control นะถัดมา Left Rail นะครับผมก็จะเน้นเป็น Control แล้วก็ Stability นะครับ Modular Handguard นี่ก็จัดไปครับสองอันนี้เลยทั้ง left ทั้ง right rail นะครับส่วน Barrel ก็จัดเป็นตัวนี้ครับ M สองสี่เก้า Rhino Long Barrel นะครับจะทำให้กระสุนเราเนี่ยยิงได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมระยะยิงมันจะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เมตรนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับมันก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะ ก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับผม กล้องก็แล้วแต่ชอบครับผม แต่ผมขอเลือกเป็น Osiris Dot ละกันนะครับ รู้สึกว่ามันมีสีเขียว เราสามารถเล็งศัตรูได้ง่ายดีนะ ส่วนกล้องตัวที่สองอันนี้ผมไม่ขอใส่มานะครับอ่าเรามาดูการ calibrate กันบ้างนะครับบาเรลผมก็ calibrate ตามนี้นะครับ weight limit เนี่ยก็ไปทางขวาสุดแล้วก็ range ก็มาทางซ้ายนะครับ ลดการดีดเวลาเราเล็งปืนแล้วก็ชักปืนขึ้นมาเล็งไวมากขึ้นนะครับผม ต่อมาที่ foregrip เนี่ยเราก็เลือกไปทางขวาหมดเลยนะครับ ทั้ง thickness ทั้ง weight limit นะครับ มันก็จะบวกค่า extra control แล้วก็การควบคุมแรงดีดเวลาเราเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ optic กล้องอันนี้นะครับผมจะเพิ่มระยะไปอีก ศูนย์จุดสองห้า นะ โดยการเลื่อนไปทางขวาสุดเลยนะครับ ส่วน stock เนี่ยก็ตามนี้ครับผมไปทางขวาสุดทั้ง weight limit แล้วก็ placement นะครับผม มันก็จะบวกค่า extra control แล้วก็ค่าความสั่นเวลาเรายิงนั่นเองนะครับ จะลดน้อยลงนะทำให้เราควบคุมปืนได้ง่ายตามสาย control นั่นเองนะครับ และใครที่อยากแต่งแบบง่ายๆรวดเดียวจบเนี่ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะแนบโค้ดของปืนอันนี้ไว้ใต้ description หรือว่าคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยในสนามจริงกันเลยดีกว่าครับ let's go man มาครับทุกคนเราจะไปเล่นกันในโหมด Threshold นะครับผม นี่ก็เลือกเป็นตัวนี้มาเลยนะครับ แต่นี้ข้อดีของเขาก็คือมันจะมีปืนใหญ่ไว้ต่อสู้กับพวกรถถังอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ปืนพกผมเลือกเป็น Desert Eagle กระบอกนี้ก็แต่งจัดเต็มมาแล้วเหมือนกันนะฮะ อ่ามาแล้วครับทุกคนไปครับ เราไปเกิดจุดบนดีกว่านะฮะสกอร์ใครยึดได้มากกว่านี้ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะ รู้สึกว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะมาให้เราได้ยิงแบบบ่อยมากเหลือเกินนะครับ ไม่ใช่มากเหลือเกิน มันจะบ่อยกว่าโหมดอื่นๆนะ อุ้ย เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตั้งปืนนะครับ ตรงนี้ผมเซตเป็นตัว T มาแล้วนะ มันจะเขียนว่า มันจะเขียนว่าเนี่ยทุกคนกดตัว T เนี่ย bipod นะครับ เนี่ยกดไปเห็นไหม มันจะตั้งให้เราเลยครับ แต่ข้อเสียคือเวลาเราตั้งแล้วเนี่ยต้องกดซูมออกมาอีกทีนึงนะครับ เออตรงนี้มีหญ้าว่ะเล็งไม่ได้ฮะ ตรงนี้ลองดูครับ นี่ประมาณนี้ครับ ถ้าเราโอ้โหเพื่อนอย่าเพิ่งมายิงที โอเคเพื่อนชุบขอบใจเพื่อน อยู่ไหน ยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอไอตัวนี้หรือเปล่าวะยิงผมเมื่อกี้เนี่ย หืม มาตั้งขาตั้งแล้ว เรียบร้อย เมื่อกี้เห็นอีกตัวหนึ่ง โอ้มัน มันเปิดจุดว่ะมันเปิดจุดครับไม่เป็นไร เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาช่วย ขอบใจมากเพื่อน โอ้ต้องขอบใจหมอนี่ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับคุณหมอเนี่ยช่วยเราสองครั้งแล้ว ยิงใครอะ อยู่ไหนวะ นั่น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  จะไปไหนโอ้โหเพื่อนเรากำลังจะไปชน <laughs> ชนกำแพงเฉย ไปครับ การตั้งป้อมเล็งเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้นะครับเราจะเป็นเป้านิ่งให้กับศัตรูไงมันไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ครับ แต่ถ้ามีโอกาสผมก็จะใช้นะนี่ โอ้โห ยังสู้ไม่ได้ว่ะ เอ้าคุณหมอโอ้โหเสียดายมากเลย มันฆ่าแพทย์สนามของเราซะแล้วโอ้ my gosh ไปครับทุกคนลุยกันต่อครับ มาผมจะเอาจริงแล้วเอาจริงจริงหรือเปล่า เห็นแวบๆไปไหนแล้ว ไอตัวบ้านั่นแม่งอ้อมมาฐานเราอะ ไป ลุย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  ตั้ง นี่เห็นไหม มันเปิดจุดหรือว่าไฟเราเปิดจุด ไปครับ เรียบร้อย เฮ้ย อ้าวตายแล้วนี่หว่าทำไมมันเป็นสีแดงๆอยู่อะ ขอเก็บกระสุนหน่อย ไปครับ แม่ไม่ทันไร มันเข้าไปยึดจุดได้แล้ว ไอ้ตรงนี้เราดูสกอร์ตรงไหนวะ สกอร์ที่เราจะซื้อเลขห้าได้เนี่ยเราดูตรงไหนอะทุกคน ไม่รู้ บอกหน่อยครับผมหาไม่เจอ โอ้โอ อ่า ไปโดนสโล โดนอันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ครับ โดนโดนวะโดนวะอ้าวตายเฉย เอาไป แม่งหมดแม็กแล้วไม่ตาย อยู่ไหนวะ โอ้ย อยู่ไหนวะ นี่ไงเจอตัวละ หาตัวยากเหลือเกินพวกแกเนี่ย เพื่อนเราไปยึดแล้วว่ะไปจุด B กันครับจุด B สวย สวย อัดไปก่อนมีไม่มีไม่รู้เฮ้ยอะไรเนี่ยระเบิดเหรอ เอ้ามันยิงไม่โดนเฉยเลย มันยิงไม่โดนเฉยเลยอะ สวย โอ้ ใครยิงเนี่ย ไอตัวนั้นเหรอเมื่อกี้เนี่ยที่เรายิงมันไม่ตายนะฮะมันหมอบเสียก่อน เพื่อนมีใครมาเฮลเราได้ไหมเนี่ย กดเลขห้า ถ้าลงบอมนะฮะแต่ว่าแต้มมันน้อยอ่ะเกมนี้ได้แต้มน้อยอยู่ ต้องไปยึดจุดครับ จุด บี หนึ่ง ฝ่ายมันยึดอยู่หมอหมอช่วยได้ไหมหมอ เฮ้ยหมอกำลังทยอยช่วยว่ะ เฮลมีหมอ โอเคขอบคุณมากหมอ ขอบคุณมากคุณหมอ ขอบคุณมากคุณหมอโอ้โหระเบิด ไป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 เฮ้ย ควัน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  โอ้ตายแล้ว โอ้โอ้อยู่ข้างหลัง ยังไงบ้านนี่แอบเนียนเลย ไปครับ เฮ้ยมันแอบเนียนอยู่ตรงฐานสองตัว เอ่อตรงนี้ตรงนี้ได้อยู่จุดเกิดเพื่อนเราตั้งไว้ให้นะ มา โอ้ขาตั้งปืนนี่แม่งไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะคือมันต้องเคลื่อนพลตลอดนะฮะ เรียบร้อย เออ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  อยู่ไหนวะ โอ้โห อะไรมันกระเด็นไปแบบนั้นเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยข้างหลังอีกแล้ว โอ้ my gosh หลุดมาได้ไงวะ หลุดมาได้ไงเนี่ยอยู่ข้างหลังเราตลอด โอ้ my gosh ยิงไม่ค่อยได้เลย ไปครับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง ยิงได้อยู่ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เฮ้ย เอาระเบิดไป โอ้โหอะไรมาตรงนี้เนี่ยเต็มเลย บอบอะมันยิงผมไหมตัวบ้าเนี่ย ไปครับ ยึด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  ไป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 ลุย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  เอาระเบิดไป เอาระเบิดไป โอ้โหตายเกลื่อนแล้ว บี หนึ่ง ยึดได้แล้วฮะ ลุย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  ฝ่ายเรายึดหมดแล้วนี่หว่า ดูเหมือนตรงนู้นมันจะอยู่ตรงนู้น reload อยู่ reload อยู่ ไป เอามึงไปไหนเนี่ย เว้ยมึงไปทางนี้ไอ้โดนบ้า โอ้ กระสุนหมดพอดี <laughs> ทะลุหมอกมาเจอทะลุควันมาเจอเลย เพื่อน ใครช่วยเราได้ไหม ตรงนี้มันอยู่กลางดงเลยนี่หว่าช่วยยากช่วยยาก มาครับหมอมาอีกแล้วครับ คุณหมอขอบใจมากคุณหมอ เก็บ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 แป๊บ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  อืม โอ้โห อาร์ พี จี ไป อาร์ พี จี แม่งยัง reload ไม่เสร็จเลยโคตรช้า หลังเข้าว่ะหลังเข้าว่ะ มาดิครับ โอ้โหมึง ใครยิงช่วยกูหน่อยดิไอ้เหี้ยนี่แม่งกลางโล่เลย ยิงไม่เข้าเลยเหรอตีนมันก็มองแทบไม่เห็น ไป มันยึดจุด B มันยึดจุด B กลับ ยังไม่ได้ยิงรถถังเลยว่ะปืนเรา นู่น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  เพื่อนเราเก็บแล้ว ยึดจุด B กลับมา จุด B ยึดกลับมาได้แล้ว หรือต่อครับ บี สอง ไป บี สอง กันต่อ โอ้อะไรยิงเฉียวหัววะ อะไรยิงเฉียวหัววะ ฟับฟับ เฮ้ย เพื่อนเราตายละ โอ้โอ้โอ้ เอาระเบิดไป บึ้มเรียบร้อย ตายเปล่าไม่รู้นะ ขึ้นได้ไหมโอ้โหตรงนี้ทำไมเยอะจัง สวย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 ถอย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  เยอะมาก ตาย ไปไปไป สวย สวย มา อืม ยัดหน้าแม่ง โอ้โอโอ้โอ ได้ยินเสียงว่ะเพื่อน ตั้งขาตั้งไป โอ้ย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 มันเห็นมันเห็นผมมันเห็นผมถอยก่อนถอยก่อนโอ้ my gosh หลายตัว ฝั่งนี้ก็มา เอาใหม่ครับ ไม่มีเพื่อนเลยเพื่อนเราไปไหนหมดแล้วอ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่กันตั้งหลายตัว ตายหมดแล้วเหรอ บี หนึ่ง ยึดอยู่ฮะ บี หนึ่ง ยึดอยู่ โอ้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 
Objective Bravo one is ours.
สวย
This objective can make or break the battle. Take it down.
ไป ลุยกันเพื่อน ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ ทั้งนิวเคลียร์ทั้ง missile ทั้งรถถังเอ้ยสายสลิง มันเล่นตัวอะไรวะมีสายสลิง มองไม่เห็นเลยฮะ เหมือนวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ สวย กลาดไป เอาไป เรียบร้อย ได้ assist ไปนะฮะ โอ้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  แม่งมาโผล่ตรงเสาอีกแล้ว ถอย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  ขอระเบิดไปก่อน สวย Desert Eagle เอ้ยมาข้างหลังเหรอ สวย เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เชี่ย ยิงตรงไงวะ เฮ้ย มองไม่เห็นเนี่ย เฮ้ยทำไมเพื่อนเรามาตายอยู่เนี่ยโดนอะไรวะ
Artillery barrage incoming.
โปรเปล่าวะนิวเคลียร์ลันแล้วนิวเคลียร์ลงแล้ววะ หมื่นเจ็ดยังไม่ได้เลยนิวเคลียร์เอาชิปหายลงฝ่ายเราเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยฝ่ายมันยิงมาว่ะไม่เป็นไรครับไปเกิดใหม่ได้ครับ
Take this sector now. We have taken control of a critical objective. Press the attack.
เชียงจริงแม็ก
Behind Havoc's actions lie behind these walls.
ยิงจากไหนเนี่ยยิงจากไหนเนี่ยมองไม่เห็นโอ้อยู่ตรงนี้เยอะมากเลยเยอะมากเลยฮะ
Artillery barrage ready.
อืมระเบิดไปมาขึ้นสวย รีโหลดแป๊บโดนอะไรวะ เนี่ย
Last sector. We're going to win this.
หมดแล้วเหรอเฮ้ยใครขึ้นรอบไปข้างบนขอเราไปด้วยได้ไหมเนี่ยยิงจากไหนเนี่ยมองไม่เห็นเล็กเกินช่วยเพื่อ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 นคุณหมอฟื้นขึ้นมานี่เราต้องเป็นฝ่ายช่วยบ้างแล้ว
Launching an assault on objective Charlie one.
ขึ้นไปหน่อย
Support.
ติปลายอืมขึ้นสลิงไปแล้วไหนวะอยู่ไหนวะนู่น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 อะไรมาเนี่ยขังข่าวแมงกุจีมาเพื่อนเราไปไหนมึงไปไหนเนี่ยมานี่ก่อนเหี้ยเฮ้ยมาเล่นบนที่สูงดีกว่าโอ้ทำเลดีมากเลยแต่มองไม่เห็นใครดูดินู่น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 อ้าสองหัวเหี้ยมึงเห็นกูได้ไงเนี่ยมึงไปเล็งบนพื้นนี่มึงยิง แม่งโดน sniper สองหัว
Designated location.
เออ ลุงยีรถถังไม่เอาไป
This is their last stand.
หมื่นเจ็ดนี่มันดูตรงไหนวะราคา เงินผมอยู่ตรงไหนอ๋อ เก้าพันสี่ ตรงกลางนี่เอง คือถ้าเราไม่กดเนี่ยเราจะไม่เห็น ใช่ไหมทุกคน ฝั่งนี้ทำไมมันไม่มีคนละ รถถังไปแล้วครับ หน่วยหุ้มเกราะ
Smoke screen incoming.
ช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า ขึ้นมาคุณหมอ ตรงนี้ไม่มีใครฮะ ช่วยเพื่อนได้ครับ ลุยลุยลุยฝ่ายเราขึ้นมาหมดแล้ว ไปครับ เอาระเบิดไปแดกก่อนนำร่องไป
Strategic beacon deployed.
ไป
Guided missiles launched.
มาตั้งป้อมแล้ว ตั้งป้อมแล้ว เรียบร้อยหนึ่ง
Victory in sight. They can't hold much longer.
มา
Got heavy losses.
อ้าวนิวเคลียร์ลงบ้างฝั่งเรา สุดยอดเลย <laughs> หนีหนี ถอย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  ไปฝั่งนี้บ้างครับ ซี สอง เพื่อนเราเข้าไปยึดอยู่ฮะ
Objective Charlie one is ours.
โอเค
Buck up.
Strategic beacon ready to deploy.
ได้ยินเสียงมันยิงอยู่ตรงนี้เนี่ย สวย อือหือ
All enemy forces neutralized.
เรียบร้อย
Nice work.
Victory ไปทีมเราเป็นฝ่ายนำยึดได้มากกว่านะฮะ เห็นไหมครับทุกคนเราต้องเคลื่อนพลอยู่ตลอดอ่ะ ขาตั้งเนี่ยไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ คิวไปกี่ตัววะ สามสิบสอง นะครับ โอเคครับสำหรับปืน M สองสี่เก้า LMG ก็จะมีการเล่นต่างๆประมาณนี้ความนิ่งก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับ ก็ขอฝากกันไปด้วยครับ เช่นเคยถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและยังไงก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปกันด้วย คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย